มันเคยมีวันที่ดังกว่านั้นไง
อันนี้คืออะไร
วันนั้นน่ะที่เราทำอะไรกันน่ะเสียงมันดังแล้วก็จะมีพูดว่าแต่วันอื่นมันดังกว่านี้อีกนะ
เอาเรื่อง
มีการเรียกกันว่าที่รักแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่รักเวลาจะพูดจะอะไรเงี้ยนึกถึงตัวเองตอนอยู่ บนเตียงตอนที่
เขาจะพูดประมาณว่าจะพูดอะไรคิดก่อนนะแบบว่าเวลาตอนอยู่บนเตียงร้องยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเสียงแบบครางอะไรเงี้ย
เพชรคบกับไมค์มานานยัง
เข้าปีที่7ครับ
เท่ากับโตโน่กับนิชานะไมค์เคยมีนอกใจเราไหม
ไม่เคยมีเพราะพฤติกรรมเขาไม่เคยเปลี่ยนตั้งแต่วันแรกที่เขาดูแลใส่ใจผมยังไงเขาไม่เคยเปลี่ยนเขาเพิ่งมาเปลี่ยนตอนที่ ผมจับได้ครั้งนี้นั่นแหละฮะจริงๆอ่ะเขาเจอกันตั้งแต่ช่วงต้นปีที่แล้วครับ
ให้ดูอันนี้นิดนึงสวยจังครับแบลสวยมากๆชื่นใจจังอย่าชมบ่อยเดี๋ยวผมเขินพูดเรื่องจริงครับไม่ถึงแล้วบอกด้วยนะถึงแล้วค่ะคิดถึงนะฝันดีเจ้าอุ๋งถามจริงพอได้ยินชื่ออุ๋งเป็นไงหมั่นไส้ไหม
ถ้าตรงๆก็มันไส้อยู่แล้วพี่
อยู่ร้านอาหารเหรอคะที่รักให้ของขวัญแกยังเรียบร้อยจ้าแฮปกันละที่ห้องสโมสร
อันนี้แปลกแล้วครับพี่หนุ่ม
ทำไม
ในขณะที่เขาบอกว่าแฮปที่ห้องสโมเนี่ยในไฟล์ My Phone อ่ะผมดูอยู่ว่าตอนนี้ location ของเขาว่ามันไปหยุดอยู่ที่คอนโดที่เกิดเหตุแล้วผมก็
นั่งรอ
นั่งรอตรงล็อบบี้
มันเป็นล็อบบี้
เป็นล็อบบี้เขาลงมา พฤติกรรมเป็นแบบนี้พี่ ตอน ผมเนี่ยตกใจเพราะผมไม่ได้คิดมาก่อนหน้านั้นเลยว่าจะเป็นคนนี้คนที่หันมามองผมก่อนคนแรกก็คือแฟนผม ก็ตกใจแต่ไม่ได้พูดอะไร ทางผู้ชายทางดาราคนนี้ทางนักร้องคนนี้เขาก็หันมามองผมเหมือนกันนะมองแบบห่างตาพี่ มองไปห่างตาแล้วก็ เดินไปด้วยกันเดินออกล็อบบี้ไปด้วยกัน
ตอนนั้นคุณเรียกไหมหรือไง
เรียกครับ
อ๋อคุณเรียกแล้วใช่ไหม
ผมเรียกชื่อแฟนผมผมเรียกหลายรอบด้วยพี่
เรียกไม้
วิ่งตามไปตรงหน้าคอนโด เขาก็พอเขาถึงรถเนี่ยเขาก็ขับออกไป
ที่รักทำยังไงดีอะเออน้องแงจะไปนอนด้วยอะไรอย่างงี้
มีการพูดกับฝ่ายชายแบบนี้มีการเรียกกันว่าที่รักแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต่อไปที่วันที่4 เมษายน
มันหนูก็ไม่เคยได้ยินเสียงห้องข้างๆหรืออะไรนะ
อ่าแต่วันนั้นมันคงสะเทือนที่ว่านะ เพราะว่า
หรือไม่เขาก็นอนหันหัวชนเราอยู่อะไรเงี้ย
เออแล้วโซฟามันปิดไงมันก็
อืมเพราะว่าหนูก็แบบเอ๊ะก็ไม่เคยได้ยินเสียงข้างห้องเลยนะ แล้ววันนั้นเราก็ไม่ได้ดังเท่าวัน
อื่น
เออมันเคยมีวันที่ดังกว่านั้นไง
อันนี้คืออะไรแผ่นดินไหวใช่ไหม
บริบทมันเป็นเหมือนแบบว่าวันนั้นน่ะที่เราทำอะไรกันน่ะเสียงมันดังแล้วก็จะมีพูดว่าแต่วันอื่นมันดังกว่านี้อีกนะ
เอาเรื่อง
ดูคลิปต่อไปน่าจะชัดเจนอยู่นะครับ
ที่รักเวลาจะพูดจะอะไรเงี้ยนึกถึงตัวเองตอนอยู่ บนเตียงตอนที่พี่โลกขอ15วิขอ15วิ ขอ15วิ
เขาจะพูดประมาณว่าจะพูดอะไรคิดก่อนนะแบบว่าเวลาตอนอยู่บนเตียงร้องยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเสียงแบบครางอะไรเงี้ย
คุณเหนื่อยใจเลยเนี่ย